สวัสดีครับ และนี่คือ The Daily Brief Brief สำคัญสำหรับชีวิตและการทำงาน วันนี้เราจะพาไปสำรวจหนึ่งในกฎคิดที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนผลลัพธ์ได้อย่างมหาศาล คือ The Pareto Principle กฎ 80-20 หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆว่า หา 20%ที่สร้างผลลัพธ์ 80%แล้วทุ่มเทกับ 20%นั้นให้สุด คุณอาจเคยมีความรู้สึกนี้ ทำงานทั้งวันจนเหนื่อย แต่พอตอนเย็นกลับรู้สึกว่า วันนี้ฉันทำอะไรจริงจังมากไปหรือเปล่า ตอบข้อความในเพจ Facebook นับร้อย รายการที่ต้องไล่เรียงใน To Do List แต่สิ่งสำคัญจริง ๆ กลับยังไม่ขยับไปไหน กฎ 80-20 ช่วยให้เราหยุดทำงานมากแบบไม่ตรงจุด แล้วเริ่มทำงานน้อยแต่มีน้ำหนักแทน กฎ 80-20 คืออะไร อธิบายแบบเข้าใจง่าย ๆ หลักการนี้บอกว่าในหลาย system ผลลัพธ์ส่วนใหญ่จะมาจากปัจจัยส่วนน้อย เช่น ลูกค้า 20%ทำรายได้ 80%งาน 20%สร้างผลงาน 80%ปัญหา 20%ทำให้เกิดข้อผิดพลาด 80%ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตรงตัวเสมอไป 20-80 อาจเป็น 10-90 หรือ 30-70 แต่สาระสำคัญคือ เรามักเห็นความแตกต่างระหว่างของแท้และของเพิง แล้วทำไมมันถึงทรงพลังและได้ผล เพราะมันเป็นเหตุผลเชิงจิตวิทยาและเชิงปฏิบัติ เมื่อเราเลิกเสียเวลา เราหยุดเอาเวลาไปทุ่มกับงานที่ให้ผลน้อย เพิ่มเลเวอเรจ ทุ่มทรัพยากร เวลา ทักษะ พลังใจ กับงานที่ให้ผลสูงจะเห็นความก้าวหน้าเร็วขึ้น ชัดเจนและเรียบง่าย การรู้ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ช่วยลดความสับสนและความเครียด ในเชิงจิตวิทยา เมื่อคนเห็นผลลัพธ์ชัดเจน พลังจูงใจหรือ motivation เพิ่มขึ้น ทำให้มีแนวโน้มลงมืออย่างต่อเนื่อง นี่คือวงจรบวกที่กฎนี้ช่วยสร้าง ผมยกตัวอย่างแบบนี้ นักขาย เขาใช้เวลาไปกับการตามลูกค้าทุกคน แต่เมื่อวิเคราะห์พบว่า ลูกค้า 20%สามารถให้ 80%ของยอดขายของเขาได้ เมื่อลงเวลากับลูกค้ากลุ่มนี้ ผลลัพธ์รวมเพิ่มขึ้นทันที หรือนักเขียนหรือครีเอเตอร์ หัวข้อวิดีโอ 2-3 หัวข้อ สร้างยอดวิวหลัก เมื่อลงแรงสร้างซีรีส์ต่อยอดยอดวิวรวมพุ่งขึ้น หรือจะเป็นงานประจำ รายงานรายสัปดาห์ที่มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริหาร 1 ชิ้น ดีกว่าการทำงานยิบย่อยหลายสิบอย่างที่ไม่ได้มีผลจริง วิธีวิเคราะห์หา 20% ของคุณ ขั้นตอนที่ 1 รวบรวมข้อมูล มองดูรอบด้านในเวลา 1 วันหรือ 1 สัปดาห์ จดบันทึกว่าคุณทำอะไรบ้างใน 1 สัปดาห์ งานประชุม โทรคุย เขียนรายงาน ติดต่อลูกค้า ฝึกทักษะ เป็นต้น ระบุเวลาและผลลัพธ์ที่ได้ เช่น ยอดขายต่อชั่วโมง เพิ่มยอดออเดอร์ ก้าวหน้า 0.5%ของโปรเจกต์ ขั้นตอนที่ 2 วัดผลลัพธ์ ตั้งตัวชี้วัดง่ายๆ เช่น ยอดขาย จำนวนลูกค้าที่เข้าใช้บริการ งานที่ผ่าน QA จำนวนไอเดียที่เกิดขึ้นจริง ผูกผลลัพธ์กับกิจกรรมแต่ละชนิด ขั้นตอนที่ 3 จัดลำดับตามผลลัพธ์ เรียงกิจกรรมจากให้ผลมากสุดถึงให้ผลน้อยสุด ดูว่ากลุ่มบนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงานทั้งหมดและให้ผลเท่าไหร่ ขั้นตอนที่ 4 เลือก 20%และทดสอบ เลือกกิจกรรมที่ให้ผลสูงสุดประมาณ 1-3 งาน ขึ้นอยู่กับบริบท ในสัปดาห์หน้าให้ทุ่มเวลา 70-80%ของเวลาทำงานไปที่กิจกรรมเหล่านี้ แล้วสังเกตผล ขั้นตอนที่ 5 วัดซ้ำและปรับปรุง หลัง 1 สัปดาห์หรือ 1 ไตรมาส วัดผลอีกครั้ง ปรับ 20%ของคุณให้เฉียบขึ้น นี่คือการวนกลับแบบไคเซนที่เราเคยพูดถึง ทีนี้ต้องระวังเรื่องอื่น ๆ ด้วย เมื่อคุณโฟกัส 20%คือ อย่าละเลยงานพื้นฐานจนระบบพัง บางงาน 80%อาจเป็น maintenance จำเป็น ให้จัดตารางสม่ำเสมอแต่ไม่มากเกินไป อย่าทำตามความรู้สึกอย่างเดียว ต้องอิงข้อมูล อย่าลืมบริบท 20%ของวันนี้อาจเปลี่ยนพรุ่งนี้เมื่อบริบทเปลี่ยน ดังนั้นวัดผลเป็นรอบๆ เราจะเริ่มวิธีการนี้ได้อย่างไร 1. ใช้เวลา 15 นาที จดรายการงานทั้งหมดที่จะทำในสัปดาห์นี้ 10-20 ข้อ 2. กำกับแต่ละข้อด้วยผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้ เช่น ยอดขายต่อชั่วโมง เพิ่มยอดออเดอร์ ก้าวหน้า 0.5%ของโปรเจกต์ 3. เลือก 3 งานที่คิดว่าเป็น 20%ผมใช้วิธีเขียนบนกระดาษหรือ Notion 4. บล็อกเวลาวันนี้ 2 ช่วงรวมกัน 90-120 นาที เพื่อทำงาน 20%เหล่านั้น แบบโฟกัส ปิดแจ้งเตือนทุกอย่าง และ 5. ทิ้งบันทึกสั้นๆ เมื่อจบวันว่า ผลอะไรเกิดขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลรอบหน้า แล้วทำอย่างไรให้ 20%กลายเป็นนิสัย สร้างระบบ ตั้งระบบที่ช่วยให้คุณทำ 20%นั้นซ้ำๆ เช่น สล็อตเวลาเช้าสำหรับงานสำคัญที่จะต้องทำทุกวัน วัดด้วย KPI เล็กๆ เช่น จำนวนบทความที่ปิด จำนวนลูกค้าติดตามกลับ หรือเวลาที่โฟกัสจริงต่อวัน เล็งให้ยาว Compound Effect ผลของการโฟกัส 20%สะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่เมื่อเวลาผ่านไป อย่าคาดหวังปาฏิหาริย์วันเดียว วันนี้ผมอยากให้คุณถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าฉันมีเวลาทำแค่อย่างเดียวจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ของสัปดาห์นี้ สิ่งนั้นคืออะไร จดลงมาแล้วลงมือทำส่วนนั้นวันนี้เลย ระบุ 20%ของงานคุณที่คิดว่าจะให้ผลลัพธ์ 80%เขียนเป็น 1-3 ข้อ บล็อกเวลานี้ 90-120 นาทีเพื่อทำงาน 20%เหล่านั้นแบบโฟกัส กลับมาบันทึกผลลัพธ์ แล้วแชร์ในคอมเมนต์เพื่อช่วยกันเรียนรู้ ขอบคุณที่ร่วมฟัง The Daily Brief ถ้าคุณได้ไอเดีย ให้กดไลค์ กดติดตาม The Daily Brief แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ